สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้เฮาเข้าป่ามาหาเลาะเบิ่งเห็ดจ้ะ ได้ยินข่าวว่าเห็ดออกก็เลยมาเลาะอยู่ในโคก ติดติดกันกับนาจ้ะ นาเฮาก็สิอยู่ข้างหลังนี่เนาะ ข้างหลังนี่ไปก็สิเป็นนาจ้ะ มาเบิ่งจ้ะว่ามื้อนี้เฮาสิได้เห็ดบ่ โคกน้อยๆจ้ะทุกคน มาเบิ่งนำกันจ้ะ ตอนนี้ก็พ้อแล้ว ตอนนี้พ้อแล้วจ้ะ เป็นเห็ดกอ เห็ดก่อแดง เห็ดกอเนาะจ้ะ เช่นเก่าเช่นเคยค่ะทุกคน มาโคกมาป่า มีแต่เสียมหน่อยมานำ เห็ดก่อแดงดอก กำลังงามจ้ะ อุปกรณ์ก็บ่มีหยังได้ถุงมาใส่ เมื่อกี้ก็ย่างมานำโคกคันแท้ก็ได้เห็ดปวกดอกเดียว แถวบ้านเอิ้นเห็ดปวกดอกเดียวเนาะจ้ะ นี่จ้ะ นี่นี่ดอกนี้งามงาม กำลังงามจ้ะ เสียมก็บ่ใส่ก็ได้ ดึงเอาโลด นี่ก็กินได้อยู่ดอก มันอยู่ใต้ใบ ใบตอง บ่เคลียร์ก็บ่พ้อเด้อ นี่ เป็นใบตองฟูขึ้นค่ะทุกคน ดอกกำลังงามจ้า ต้องเคลียร์หา เมื่อกี้ก็เห็นอยู่เด้ อยู่ทางพุ้นเดี๋ยวจะเคลียร์เบิ่งเลาะนี่ก่อน นี่ก็กินได้อยู่เนาะจ้ะ บ่ทันได้เฒ่าปานใด ได้ดอกส่ำใดก็เอาก่อนจ้ะ มันหายาก นี่ โอ้ย เห็นบ่ เคลียร์ใบตองออกก็พ้ออีกแล้วพี่น้อง กำลังออกจ้ะ อุ๊ย นั่น ดอกงามๆเลย มีอีกดอกหนึ่งอยู่ใกล้ๆกัน หันมาข้างหลังก็เห็นอีกแล้วจ้าทุกคน ดอกกำลังงามเลย อุ้ยนี่ดอกนึง โอ้นี่ดอกนึง ออกทีอยู่ตัวนี้ เป็นตาได้แกงอยู่ ตรงนี้ก็มีทุกคนละ นี่มันลี่อยู่เนาะ คันบ่เปิดใบตองใบไม้ขึ้นมันก็บ่เห็น อีกดอกหนึงก็มีเด้แต่ว่ามันอยากเข้าดอกดอกนี้ เข้าแล้ว ไว้นี่ก่อน เนี่ยกำลังขึ้นใหม่ ดอกสวยๆ โอ้ยฝุ่นอยู่ทางฝุ่น อุ้ย เดี๋ยวเห็นแล้วเอาอยู่นี่ก่อน อ้าวกำลังขึ้น โอ้ยดอกนี้เฒ่าแล้ว โอ้ย ดอกมันบาง บ่เอาดอกพี่น้องดอกนี้ กับดอกที่คู่กันเมื่อกี้ ไปเอาดอก ดอกนั่น อุ้ยตายจ้ะ ของเคีย นี่จ้า เห็ดก่อแดง โอ้ยนั่น สองดอก โอ้นี่พี่น้อง โอ้ยดอกนี้งามคัก จุ่มหนึ่งจ้ะนี่ก็แม่น นี่ก็อีกดอกหนึ่ง อีกจุ่มหนึ่งแล้วจ้ะ อุ้ยสองดอก กอเดียวสองดอก คันแม่นไปซื้อเขาก็ร้อยหนึ่งพี่น้อง นี่เก็บมาให้ ซ้ำอยู่ในถุงนี่จ้ะ ร้อยหนึ่งแล้วเด้นี่ ซ้ำนี่ก็ได้ หากินเองมันก็แซ่บกว่าเราไปซื้อกินจ้าทุกคน อันนี้เห็ดปวกเนาะจ้า แถวบ้านเอิ้นเห็ดปวกดอกเดียว เพราะว่า มันออกหม่องละดอกละดอก นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ มันออกหม่องละดอกจั่งซี้ล่ะจ้ะ เขาก็เลยเอิ้นเห็ดปวกดอกเดียว แต่ว่าบ่รู้ว่าทางอื่นเอิ้นว่าจั่งใด แต่ว่าทางบ้านแม่ออยเอิ้นดอกเห็ดปวกดอกเดียวค่ะ อันนี้เราออกจากป่าจากโคกแล้วเนาะค่ะทุกคน เราเข้ามาย่างเลาะอยู่ในสวนยาง ข้างหลังอีกดอกหนึ่ง ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วจ้า และนี่คือเห็ดที่เราเก็บได้ของวันนี้นะจ๊ะทุกคน ก็มีเห็ดก่อกับเห็ดปวกดอกเดียวจ้า ทั้งหมดนี่ถ้าเราไปซื้อเขากินเนาะจ้าก็สิอยู่ประมาณสองร้อยบาทจ้าทุกคน เบิ่งแหน่จ้า อันนี้ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมแกงแล้วค่ะทุกคน ฝากกดติดตามช่องอีสานบ้านแม่ออยแหน่เด้อจ้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้า